ปันปัน ปันปันขา ชุดสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ใครซื้อให้อ่ะ
คุณมามี
หนูชอบไหมอ่ะ
ชอบ
ชอบอ่ะ
ไม่รู้
หนูชื่ออะไรอ่ะ
เชื่อ
หืม
เชื่อ
แนะนำตัวหน่อยสิ
อะไรนะ
บอกชื่อหน่อยสิ
ก็ หนูก็
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงสาริตาธนโสภีชื่อเล่นชื่อ กิ่ง
แล้วคุณพ่อชื่ออะไร
ประพันธ์
คุณแม่นะคะ
มนทิรา
เออแล้วมีน้องก็เปล่า
ปิง นัททันสอง
เหรอ ใช่มีกี่คนน้อง
หนึ่งปิงปิงปิงหนึ่งโจอี้สองป๊าป๊าสามบันบันสี่ มามีห้า
ว้าวมีเยอะจริงๆเลยนะ
ใช่
อ่ะแล้วหมุนหมุนให้ดูหน่อยสิ เอาหมุน
อาบิดาโกเกะอาบิดาโกเกะ ยา ยา
เสียงอะไรอ่ะ อืม
ปันปัน อาบิดาโกเกะอาบิดาโกเกะยา ยา อาบิดาโกเกะอาบิดาโกเกะยา ยา
<laughs>